สวัสดีครับผมจิ๊กซอว์ศิษย์ไทยแลนด์ครับ
วันนี้เป็นคู่เอกนำรายการนะเจอกับใครวันนี้สิงห์ดำโอ้ยสุราษฎร์ด้วยกันนี่สิงห์ดำก็สุราษฎร์ใครชกมามาก่อนคู่ที่เราน่าจะชกมาก่อนไหม
ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
น่าจะไล่เลี่ยกันนะไม่ไม่อ่าเราสูงวันนี้วันวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยแปดครับ
เมื่อกี้มาเท่าไหร่
เออพิกัดร้อยเก้าครับวันนี้ครับ
เอาร้อยเก้านี่มาเกินไปนิดหน่อย
ครับ เกินจุดหนึ่งครับ
กดจุดหนึ่งซ้อมอยู่ที่เชียงใหม่เหมือนเดิม
ใช่ครับ
ซ้อมมากี่วันรอบนี้
ก็สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์เราเป็นมวยประเภทยังไง
ก็เตะขาต่อยหมัดครับ
เปิดเกมมานะ
ครับ
สิงห์ดำเห็นคลิปแล้วไหมเขายังไง
เห็นแล้วครับ ก็มวยฝีมือมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
เขาน่าจะลอยกว่าเราหน่อยมั้ง
ครับ
อ่าเราน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ก็ห้าสามห้าสี่ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบแปดปีครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
ก็แพ้คะแนนแหลมโพครับ
ช่วงหลังนี้เราแพ้กี่ไฟต์แล้ว
สองไฟต์ครับ
แพ้เบียดตลอดเลยนะ
ครับ
วันนั้นมันแพ้ใหญ่มันไม่ไหวหรอกเยอะใหญ่ๆอย่างนั้นเหนื่อยแต่วันนี้เจอกับสิงห์ดำน่าจะดูดีกว่านะ
ครับ ครับ
งัดอะไรไปสู้สิงห์ดำวันนี้คิดว่า
ก็เดี๋ยวรอดูบนเวทีครับ
แล้วแต่จังหวะนะ
ครับ
มาไงไปอย่างนั้นนะ
ครับ
อ่ะโอเคคนจังหวัด
สุราษฎร์ธานีครับ
เอาฝากไปครับเชียร์น้อยสุราษฎร์ธานี
เอ่อฝากทุกคนช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจกันครับพอดีเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคก็โชคดีครับ
สวัสดีครับผมสิงห์ดำยุทธสุราชครับ
สิงห์ดำยุทธสุราษฎร์นี่ก็ถือว่าข้ามศึกมาไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกนะ เป็นไง
ครับผม
เห็นบรรยากาศบรรยากาศในเวทียังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นครับ
แต่เห็นในทีวีบ่อยแล้ววะ
ใช่ครับเห็นในทีวี
วันนี้เจอกับจิ๊กซอว์นะ
ครับผม
ดาร์บี้แมตช์สุราษฎร์ธานีวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยเก้าครับผม
เมื่อเช้ามาเป็นไงบ้าง
ก็มาเกินประมาณสองสามปอนด์ครับ
ก็ผ่านฉลุยนะ
ครับผม
ซ้อมอยู่ที่สุราษฎร์
สุราษฎร์ครับ
ที่เดิมมานะแถวสนามบินเนี่ยนะ
ที่เดิมครับ ครับ
กี่วันซ้อมมาเอา
ก็เก็บตัวตั้งแต่ไฟต์ที่แล้วเลยครับ ต่อยเสร็จก็พักประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วก็เก็บ
ซ้อมมาตลอดเราฝีมือรู้ว่ายังไง
ตัวเลยครับผม ไฟต์นี้ก็ต้องตามเกมก่อนครับฝีมือก่อน
ตามเกมมายังไงไปอย่างนั้นกับจิ๊กซอว์นี่เห็นคลิปเขาไหม
เห็นแล้วครับ
เขาประเภทเปิดเกมอะนะ
เปิดเกมครับผม
เขามีอะไรน่ากลัวบ้างจิ๊กซอว์เนี่ย
ก็มีหมัดครับ
เราก็มี
แล้วก็มีครับ
เรามีหมัดซ้ายหรือหมัดขวา
หมัดซ้ายครับ
หมัดซ้ายนะสามไฟต์หลังเป็นไงผลงานที่ช่องเจ็ด
ก็ ชนะทั้งหมดครับ
ชนะร้อยแต่ร้อย
ร้อยเก้าทั้งหมดเลยครับ
ร้อยเก้าหมดเลยวันนี้ก็ร้อยเก้านะ
ครับผม
เวทนี้ถือว่าเป็นเวทที่ดีไหม
เวทที่ดีครับ
คุ้มไหม
ก็คุมมานิดๆหน่อยๆห้ากิโล
สักสามสี่โลได้ไหม โลก็ประมาณนี้นักมวยนะอ่ะเราน้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ก็ห้าสิบห้าห้าสิบหก ปีนี้สิบเก้าครับ
ชกมวยถึงร้อยอย่างนี้
ยัง
แปดสิบน่าจะมีนะ
น่าจะได้ครับ
นะอ้าวลูกหลานจากจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์ธานีเอาคว้าไปครับเชียร์
ก็ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์เชียร์ผมด้วยครับ เย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคก็โชคดี
ครับผม
ครับ